สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับ ประมาณสักห้าโมงครึ่งผมเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากราชการนะครับ ก็มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิก ระหว่างวันนี้ผมก็นั่งนึกนะครับอยู่เกือบทั้งวันเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเมื่อวานก็คือเรื่องของผิวรมดำนะการทำผิวรมดำนะครับ ที่ใช้รมดำเย็นเนี่ยทาเข้าไปนะครับ ที่ปืนกระบอกนี้แล้วมันเกิดเป็นรอยขึ้นมา ก็พยายามนึกนะครับ แล้วก็จะลองดูเรื่องของวิธีการแก้นะก็ค้นพบนะครับอยู่ว่าจะแก้อย่างไรนะครับ จึงได้นำมาพูดกับเพื่อนสมาชิกในวันนี้ นำปืนออกมานะครับ เป็นปืนตัวอย่างสองกระบอก กระบอกที่หนึ่งก็คือเป็นปืน Glock สิบเก้านะครับ รุ่น Mariner นะครับ จับถือปืน นิ้วนอกของกันนะครับ ปลดแม็กให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นดึงสไลด์ หลายๆที่นะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้นะ เป็น Glock Mariner นะครับ กระบอกที่หนึ่ง กระบอกที่สองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ประเด็นของเราเมื่อวานนะ เป็นปืนโค้นะครับ Mark โฟร์ สี่เจ็ดศูนย์ นะ จับถือปืนนะครับ นิ้วนอกกรงไกปลดแมกกาซีนออกให้เรียบร้อยนะครับ ดึงสไลด์ ตรวจให้แน่ใจนะครับว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะ กระบอกนี้นะครับ โอเค ก็เมื่อวานนะครับที่ทำคลิปไปนะครับ คลิปสั้นๆ เรื่องของรมดำเย็นที่มันไปกัดนะครับ สีผิวปืนนะ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ นะ ก็จะเห็นนะครับ มองไปเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นปื้นนะครับ ดำๆอยู่เล็กๆนะครับ ตรงนี้ นะ วิธีการแก้นะครับของผมเนี่ย เมื่อคืนนะครับ ก็ทั้งบัสโซ นะ ทั้งน้ำมันนะครับ ขัดไป ปรากฏว่ายิ่งขัด นะ เนื้อสีนะครับ ยิ่งจางลงนะ กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ก็มีวิธีการแก้ไขนะ ดังต่อไปนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ตัวเนื้อที่ผมทำเมื่อวาน นะ ลองถอดนะครับ คันคับสไลด์ดูนะ โอเคนะครับ ปึ๊บ ก็จะมองเห็นนะครับ นี่เลย เนื้อโลหะที่มันจะเป็นรอยด่างๆนะครับ อยู่นะ เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ อ่า จุดนี้ครับ ถ้ามองดีๆก็จะเห็นนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นรอยนะ ซึ่งตรงเนี้ย โอ้โห มันทำให้รู้สึกว่าเจ็บปวดนะครับ หัวใจนะครับ เมื่อวาน ต้องบอกว่าเฉพาะเมื่อวานนะครับ วิธีการแก้ไขนะ ผมก็ค้นพบนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยก็คือ เรื่องของการทำใจ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ ของผมว่าถ้าเผื่อว่าเราทำใจยอมรับนะครับ ในเรื่องของริ้วรอยของปืนเนี่ย มันทำให้สบายใจขึ้นนะ ก็นั่งนึกทั้งวันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ปืนเป็นรอยนะครับ มันทำให้ความรู้สึกของผมเนี่ยนะ อยากจับปืนกระบอกนี้เนี่ยบ่อยขึ้นมากขึ้น จากเดิมนะครับ ตอนที่ปืนเนี่ยไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับ ไม่อยากจะหยิบสัมผัสเขาเลย นะ ทำให้รู้สึกว่าเสียประโยชน์นะครับ ในการที่ซื้อปืนกระบอกนี้มา แต่เมื่อมันเป็นรอยขึ้นมาแล้วนะครับ จากเหตุสุดวิสัย ต้องบอกว่ามาจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าทำให้เขาเป็นนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ ไหนๆก็เป็นรอยแล้ว ก็อยากจับเขามากขึ้น อยากนำเขาเนี่ยมายิงเนี่ยมากขึ้น จากเดิมที่อย่างที่บอกนะครับว่ายิงเข้าไปเนี่ยเพียงแค่สักรอบเดียวนะครับตั้งแต่ซื้อมา แต่ทีนี้นะครับก็อยากจะเอ่อหยิบบ่อยขึ้นนะครับจับบ่อยขึ้นดูเขาบ่อยขึ้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในการทำใจนะครับ เป็นรอยก็ไม่เป็นไร เพราะว่านะครับเราใส่คันค้างสไลด์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราจะใส่คันค้างสไลด์เหมือนเดิมเข้าไปนะตัวนี้ครับปึ๊บใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะไปปิดไอ้เจ้ารอยต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยพอดีได้เลยนะครับอ่าปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่เห็นรอยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าคันค้างสไลด์เนี่ยมันจะไปปิดพอดีนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ดีมากนะ เทียบกับตัวปืนกล็อกนะครับที่ใช้งานที่แรกจุดประสงค์เนี่ยกระบอกนี้ต้องการเพื่อเก็บอย่างเดียวนะเก็บสะสมเลยนะครับกระบอกนี้ แต่ว่าพอมาเทียบนะครับกับตัวกล็อกนะกล็อกสิบเก้าเนี่ยผมมีอยู่สองตัวนะครับก็คือเป็นกล็อก Gen สามทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือ Mariner นะตัวเนี้ยใช้ในการฝึกอบรมนะครับให้กับเพื่อนสมาชิก เป็นปืนประจำกายนะครับ เป็นปืนคู่กายของผม ซึ่งให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ซึ่งได้มาพบเจอกันในวันอบรมเนี่ยแล้วผมก็รับหน้าที่นะครับดูแลในช่องยิงนั้นนะให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ใช้นะครับกระบอกนี้ เรียกว่าเต็มที่เลยนะศูนย์ก็เปลี่ยนเองนะครับไฟเบอร์ออปติกเป็นปืนใช้งานนะพอปืนใช้งานเนี่ยความเสียดายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนึง แต่ก็คิดว่ามันเป็นปืนสำหรับลุยนะครับใช้งานเนี่ยจะให้ความรู้สึกเนี่ยแตกต่างนะครับกับปืนกระบอกนี้นะเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับ แต่ตอนนี้นะครับปืนกระบอกเนี่ยเกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไปเรียกว่าชดเชยนะครับความรู้สึกที่ไม่อยากจับเนี่ยให้น้อยลงนะทำให้อยากจับเขาเนี่ยมากขึ้นนะครับมากขึ้น ตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับต่อตัวผมเองนะก็อยากจะลองมานำเสนอนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยลองนะครับปรับใช้ดูนะต้องทำใจนะเรียกว่าปืนเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีรอยบ้างนะครับ ถึงจะไม่มาจากเรานะครับ วันนี้วันหน้าก็ต้องมีแน่นอนนะครับ พอทำใจได้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็มาจากฝีมือเราแล้วนะฮะแล้วก็ใช้ไปนะครับตามนี้เลยนะเมื่อก่อนก็จะห่วงนะครับเรื่องของด้ามจับนะตรงนี้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยห่วงนะรู้สึกว่ากำได้อย่างสบายใจนะจะดึงสไลด์นะครับจะอะไรอย่างไรก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะในการใช้งานนะครับโอเคนะครับก็เอามานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดนะในการปรับใช้นะครับแก้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้แล้วนะยิ่งทำยิ่งเละยิ่งทำยิ่งไปกันใหญ่นะครับมีหลายๆท่านเนี่ยก็ให้กำลังใจนะครับผมมากๆเลยให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรนะครับปืนยังก็ต้องมีรอยบ้างนะครับนักรบย่อมมีบาดแผล นะก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะเมื่อวานนะครับที่ส่งให้ผมเนี่ยนะรู้สึกดีใจนะครับมากๆบางท่านก็บอกว่าให้ทำผิวนะครับปืนใหม่เลย นะทีนี้ผมก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับ เพราะว่าปืนกระบอกนี้เพิ่งจะรับมาไม่นานเองนะครับ แล้วยังเป็นผิวเนี่ยเดิมๆเนี่ยสวยงามมากนะตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่จุดเล็กนิดเดียวนะครับ จุดเล็กน้อยก็เอาไว้นะครับ แบบนี้แล้วกัน โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ